ก็เล็กใหญ่เล็กใหญ่กลับไป
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกกำลังใจทุกเสียงทุกสายครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่มองมูล ร้านมองมูล ติดกับลำแม่น้ำมูลครับ ขอบคุณนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากครับริมฝั่งแม่น้ำมูล โอ้ยสวยงามครับ สวยงามได้บรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำมูล น้ำมูลไหลหลัง สองฟากฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียงพิณ ซึ้งใจอาย บ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่ง สองเรายังคง รักกันชื่นบาน แต่ในงาน ปีนี้บ่มีน้องเจ้า เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเก่าครับ นี่คือริมฝั่งแม่น้ำมูล เป็นแม่น้ำ ที่สำคัญของชาวอีสานใต้ ครับช่วงเช้าๆของเช้า ของเช้าวันอาทิตย์ครับ ในช่วงฝน หยุดตก ช่วงเข้าสู่หน้าหนาวครับ ธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ ได้บรรยากาศได้ธรรมชาติงดงามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟครับ ไปชมบรรยากาศดีๆสวยๆนะครับ ที่ริมฝั่ง แม่น้ำมูลนะครับ อันนี้คือร้านอาหารมองมูล เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ นะครับ ในการให้บริการทุกระดับประทับใจอาหารอร่อย อาหารอร่อย ได้บรรยากาศแล้วครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับไลฟ์นี้ขออนุญาต นำเสนอเพียงเท่านี้ครับไลฟ์หน้า เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ